สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้กลับพบกับ BY Station ครับ วันนี้ BY Station ของเรานะครับจะมาอยู่กับสินเชื่อที่ไม่ต้องตรวจเครดิตบูโรอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นของทางบริษัท อิออน นะ ชื่อว่าสินเชื่อเติมสุข Happy Loan นะฮะ ก็จะเป็นสินเชื่อที่ไว้ใช้หมุนเวียนในการใช้ชีวิตประจำวันทีเด็ดเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีสลิปเงินเดือนก็กู้ได้นะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดด้านในกันนะครับ ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ BY Station นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ BY Station ของเราจะมาแนะนำสินเชื่อเติมสุขเป็นที่สินเชื่อแบบดิจิตอลนะครับของทาง อิออน นะครับต้องสมัครผ่านแอปพลิเคชันของเขานะครับสิ่งที่น่าสนใจของสินเชื่อตัวนี้เลยก็คือมันไม่ได้ใช้สลิปเงินเดือนในการสมัคร แต่มันใช้ข้อมูลอื่นๆนะครับของเรานะครับในการสมัคร เช่น การชำระค่าน้ำค่าไฟ การเดินบัญชีธนาคาร การชำระค่าโทรศัพท์มือถือรายเดือน ค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือน ค่าประกันชีวิตรายเดือนนะอันนี้ดูนะแลดูน่าสนใจนะว่าพฤติกรรมอื่นๆของเราเป็นยังไง เพื่อที่จะมาดูเป็นวงเงินสินเชื่อให้เรานะครับแต่เท่าที่ดูนะผมมองว่าเป็นสินเชื่อที่ไม่ได้ได้วงเงินเยอะนักนะครับเพราะว่าเราจะต้องผ่อนกลับชำระคืนเขาเนี่ยภายใน 6 เดือน เดี๋ยวเรากลับมาดูในส่วนของคุณสมบัติผู้กู้กันนะสำหรับใครที่สนใจแล้วนะครับสำหรับคนที่สนใจสินเชื่อตัวนี้นะคุณสมบัตินะครับอายุนะฮะจะต้อง 20 ปีขึ้นไป แต่ไม่เกิน 65 ปีนะครับรายได้นะครับขอแค่ 5,000 บาทขึ้นไปต่อเดือนพอแล้ว อายุงานเกิน 6 เดือนขึ้นไปครับมีหมายเลขโทรศัพท์มือถือให้ติดต่อได้นะและที่สำคัญเลยคือเขาสงวนสิทธิ์นะครับให้ผู้สมัครเป็นผู้สมัครรายใหม่เนาะต้องเป็นคนที่ไม่เคยมีสินเชื่อหรือบัตรอื่นๆนะครับของทาง อิออน มาก่อนถึงจะสมัครได้นะเอกสารนะครับที่ใช้ในการสมัครจะใช้น้อยมากๆเลยจากที่ดูมาแล้วเนี่ยอันนี้ดูน่าสนใจมากอันดับที่ 1 นี่แน่นอนคือบัตรประชาชนตัวจริงที่ยังไม่หมดอายุนะอันดับที่2 statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะครับอันดับที่3ครับอันนี้จะเป็นสำเนาใบเสร็จการจ่ายเงินต่างๆของเรานะครับจะเป็นพวกค่าสาธารณูปโภคค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนหรือค่าประกันชีวิตรายเดือนของเราก็ได้นะครับเป็นเดือนล่าสุดของเรานะครับแนบไปด้วย ซึ่งในกรณีที่เราเช่าบ้านก็สามารถแนบไปได้นะแต่ต้องแนบสัญญาเช่าบ้านด้วยนะเพราะเขาจะดูว่าใบเสร็จนั้นนะชื่อในใบเสร็จจะต้องตรงกับคนที่ไปขอยื่นกู้นะครับอันนี้คือคุณสมบัติในการกู้นะครับในส่วนของค่าธรรมเนียมต่างๆ ต้องบอกว่าตัวนี้ไม่มีการออกค่าธรรมเนียมใดๆเลย เพราะว่าทุกอย่างจะอยู่ในแอปพลิเคชันหมดเลยนะครับแต่ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนะครับจะอยู่ที่สูงสุดไม่เกิน 25% ต่อปีนะครับแล้วก็ค่าธรรมเนียมในการกดเงินสดเนี่ยจะฟรีนะครับถ้าเกิดว่าเราไปกดผ่านตู้ของ อิออน เขานะแต่ถ้าเกิดว่าไปกดผ่านตู้ของธนาคารอื่นๆนะครับเช่นกสิกรไทยไทยพาณิชย์หรือกรุงเทพเนี่ยก็จะเสียค่าธรรมเนียมในการเบิกเงินสดเนี่ย15 บาทต่อรายการ อันนี้จะเป็นค่าธรรมเนียมนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจที่จะสมัครสินเชื่อตัวนี้นะครับสามารถที่จะสมัครได้โดยการที่เราต้องไปโหลดแอปพลิเคชันของเขานะครับแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยจะมีชื่อว่า อิออน Thai Mobile Application นะครับโหลดมาก่อนพอโหลดมาแล้วเนี่ยเขาจะให้เราลงทะเบียนในแอปปกติเนาะแล้วเราก็แนบเอกสารต่างๆของเราเนี่ยเข้าไปในแอปครับรอ SMS ตอบกลับมาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาเอกสารเนี่ยไปให้ที่สาขานะครับใกล้เคียงของเรานะครับเพื่อจะได้รับการอนุมัติในขั้นตอนถัดไปนะครับสำหรับสินเชื่อตัวนี้นะสิ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับวงเงินนะฮะเมื่อเรา ให้เอกสารเขาไปในส่วนของการพิจารณาแล้วสำหรับการใช้วงเงินนะครับเมื่อเราได้วงเงินมาแล้วเนี่ยในการผ่อนชำระคืนนะฮะจะต้องชำระคืนเป็นรายเดือนนะโดยที่จะต้องผ่อนชำระคืนให้หมดภายใน 6 เดือนนะครับอัตราดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมอย่างที่แจ้งนะไม่เกิน 25% ต่อปีและเมื่อเราชำระหมดคืนไปแล้วก็จะสามารถที่จะใช้วงเงินต่อไปได้เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะที่ไว้ใช้สำหรับที่เราจะได้ใช้ในการหมุนเวียนในการชีวิตประจำวันของเราได้นะครับอย่างที่แจ้งนะครับใครสนใจไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไว้ได้เดี๋ยวจะขึ้นหน้าตาแอปพลิเคชันไว้ให้นะครับทั้งขั้นตอนการสมัครขั้นตอนการ กดเงินก็สามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันเนี่ยกดเงินออกมาโดยไม่ใช้บัตรถอนได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจสินเชื่อตัวนี้ลองไปสมัครกันดูนะครับติดประเด็นปัญหาอะไรยังไงโพสต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะลองหาข้อมูลแล้วคำตอบต่างๆมาตอบให้กับเพื่อนๆทุกคนแน่นอนเลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ